บัวนะครับเป็นพืช ที่คู่กับคนไทยมาช้านานนะครับ
ดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ที่เกิดจากตมนะครับ อยู่ใต้ดินแต่เวลาโผล่ขึ้นมาแล้วจะมีความสวยงามบริสุทธิ์ผุดผ่อง
คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือมสธ.กับชุดรายการลักไทย และผมกัญจัญญาวุฒิวันที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ ถ้าพูดถึงบัวคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ เราจะเห็นบัวปรากฏอยู่ทั่วไปในประเทศไทยและก็ที่อื่นทั่วโลกครับ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ บัวถูกนำมาเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมต่างๆ อย่างมากมายเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ
บัวเป็นพืชที่มีความผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล บัวเป็นดอกไม้ที่นิยมใช้ในการบูชาพระ ใช้เป็นไม้ประดับในบ้านเรือน นำมาประกอบอาหาร ทั้งมีความเชื่อในด้านวัฒนธรรม และในชีวิตประจำวัน ในพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ ก็ได้ใช้บัวในการอุปมาเปรียบเทียบกับชีวิตมนุษย์และหลักธรรมคำสอน รวมถึงมีสถานที่หลายแห่งที่ชื่อเกี่ยวข้องกับบัว เช่น ชื่อจังหวัด ชื่ออำเภอ และชื่อวัดวาอาราม
ในส่วนของบัวนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิถีไทยและความเชื่อ โดยเฉพาะเรื่องดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ที่เกิดจากตมนะครับ อยู่ใต้ดินแต่เวลาโผล่ขึ้นมาแล้วจะมีความสวยงามบริสุทธิ์ผุดผ่องอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งเรื่องของเป็นดอกไม้ความบริสุทธิ์โดยเฉพาะคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนานะมีความเชื่อว่าดอกบัวเป็นดอกไม้ ที่มีความบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ประสูติขึ้นมาก็ เดินบนดอกบัว7 9 7 ดอกอันนี้ก็เป็นความศรัทธาเรื่องของความทางด้านเรื่องศาสนานะครับอันนี้เรื่องของส่วนวิถีชีวิตก็มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับคนไทยเรานี่มีเกี่ยวข้องกับบัวตั้งแต่เกิดจนตายคำว่าตั้งแต่เกิดหมายความว่าตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาท้องแม่เนี่ยเราก็มีความเชื่อว่า ผู้เป็นมารดาเนี่ยถ้าได้ดอกบัวที่เขา บวชนาคเวียนรอบโบสถ์แล้วมาต้มทานก็สามารถให้ คลอดลูกง่ายนะครับพอเกิดมาแล้วจะโกนผมไฟก็มีความเชื่อว่า จะใช้ใบบัวมารองเส้นผมนะหรือแม้แต่การโกนจุกนะครับก็ใช้ดอกใบบัวเนี่ยมารองเส้นผมการบวชนาคก็เช่นเดียวกันก็โกนผมแล้วก็บวชนาคก็ใช้ใบบัวมารองเส้นผมแม้แต่ถึงวันที่เราตายเสียชีวิตเราก็ใช้ดอกบัวในการที่ผูกตาสังเพื่อให้เราได้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนสวงสวรรค์อันนี้คือความเชื่อในเรื่องของวิถีชีวิตไทยเรา บัวเป็นใช้ส่วนต่างๆเป็นอาหารได้นะครับไม่ว่าจะใต้ดินที่เราเรียกว่ารากบัวแล้วก็จริงๆก็ส่วนนั้นคือเรียกว่าต้นบัวเพราะบัวต้นอยู่ในดินนะครับแต่เป็นบัวหลวงแล้วก็ใช้รากเข้ามาทานหรือเง่ามาทานและอย่างหนึ่งในใต้ดินก็มีเรื่องของไหลบัว ไหลบัวเรียกว่าหลดบัวนี่ก็เราก็ใช้เป็นผักเอามาแกงได้มาผัดได้อันเราไล่มาแต่ใต้ดิน
บัวที่ใช้ทำอาหารนะครับก็จะมีบัวสายเนาะที่บริโภคเป็นอาหารนะครับแล้วก็ส่วนบัวหลวงเนี่ยเขาจะใช้ส่วนที่เป็นกลีบบัวครับในการที่เป็นเครื่องเคียงอย่างเช่นเราทำเมี่ยงคำนะครับนอกจากเราจะใช้ใบชะพูเนี่ยเราสามารถใช้กลีบบัวหลวงเนี่ยมาเป็นตัวเครื่องเคียงสำหรับไอ้ตัวเมี่ยงคำได้นะครับบัวสายครับที่เขาแกงส้มก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็นิยมเอามาทำเป็นส้มตำนะครับแล้วก็สามารถที่จะแกงที่ตำรับดั้งเดิมนะครับที่ใส่ บัวสายแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับที่เป็นอาหารพื้นบ้าน
ส่วนของต้นลำต้นนะครับก้านของบัวเราใช้ประโยชน์ได้เช่นบัวหลวงก็ใช้เรื่องของเส้นใยนะครับถ้าเราหากก้านบัวหลวงดูมันจะมีเส้นใย เราสามารถเอาเส้นใยมาทอเป็นเส้นได้มาทอเป็นผ้าได้ในส่วนเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของวรรณกรรมด้วยนะครับอันนี้ก็จะกล่าวถึงใกล้ตัวนิดหนึ่งเรื่องของจังหวัดปทุมธานีนะครับก็มีที่มาที่ไปเรื่องของ สมัยรัชกาลที่2ท่านเสด็จทางชลมาศ สมัยนั้นก็มีกวีเอกเราคือท่านสุนทรภู่ก็ได้ตรัสเป็นวรรณกรรม ไว้ว่าเรื่องของว่า เกี่ยวรัชกาลที่2ไว้ว่าเสด็จชลมาศว่าคือ1ถึง3โคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรีประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัวอันนี้ก็เกี่ยวข้องวรรณกรรมนะครับกวีเอกของเรา
ในวรรณคดีไทย กวีมักจะชมความงามตามธรรมชาติของบัวและสระบัวด้วยการพรรณนาโวหารที่มีความไพเราะก่อให้เกิดความรื่นรมใจ เกิดจินตนาการคล้อยตาม และสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านได้เสมอ ดอกบัวยังได้ถูกนำมากล่าวถึงตามจินตนาการของกวีในวรรณคดีไทยหลายๆเรื่อง
ส่วนเรื่องของเกี่ยวกับประติมากรรม แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของงานปั้นงานประดับเรื่องพุทธศิลป์ต่างๆ บนฐานพุทธรูป แล้วก็มีเรื่องของลายไทยนะลายกนกต่างๆลายวาดเขียน ก็มีความเชื่อในเรื่องของทั้งศาสนา แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรม ดอกบัวนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องทั้งวรรณคดีวรรณกรรมต่างๆ ที่มีความเป็นมานะครับ อย่างของเราราชมงคลก็สัญลักษณ์คือบัวเหล็ก ก็ใช้ดอกบัวเป็น เรียกว่าเป็นประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทาง หลายๆด้านนะครับ ที่เราเกี่ยวข้อง นะครับ มีเรื่องใช้ดอกบัวไปเกี่ยวข้องกับ วรรณกรรมประติมากรรมต่างๆ
ถ้าพูดถึงเรื่องของบัวนะครับยังเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและก็ชีวิตประจำวันเราอย่างมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำนวนไทยที่เรามักจะได้ยินว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดบัวใต้น้ำหรือบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นหรือแม้กระทั่งยังผูกพันเกี่ยวกับคติความเชื่อครับในเรื่องของความฝันเช่นถ้าใครฝันถึงบัวก็จะได้ยศถาบรรดาศักดิ์หญิงตั้งครรภ์ฝันถึงบัวก็จะได้ลูกชายหรือแม้กระทั่งเรื่องของสงครามการจัดทัพรูปทรงดอกบัวเป็นต้นครับแต่ในช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้สรรพคุณทางยาของบัวครับและวิธีการอนุรักษ์บัวว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
บัวถือเป็นพืชที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน โดยส่วนต่างๆของบัวนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เป็นทั้งยาและเป็นอาหารได้อย่างดี ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทย บัวถือเป็นสมุนไพรที่ทรงคุณค่า และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น
บัวนะครับ จัดว่าเป็นพืชสมุนไพรนะครับคำว่าพืชสมุนไพรหมายถึงว่าไอ้ตัวพืชเนี่ยมีประโยชน์ทางด้านยานะครับจะเห็นได้ว่าบัวหลวงเนี่ยเป็นพืชที่คู่กับคนไทยเนี่ยมาช้านานนะครับแล้วก็มีการใช้ประโยชน์ของบัวหลวงเนี่ยในมิติต่างๆนะครับอย่างเช่นบัวเนี่ยจะเป็นเครื่องสักการะบูชานะครับสำหรับชาวพุทธนะครับแล้วก็ส่วนมิติทางด้านดูแลสุขภาพเนี่ยก็จะมีการใช้ส่วนต่างๆของบัวเนี่ยมาดูแลสุขภาพยกตัวอย่างอย่างเช่นไอ้ตัวเกสรบัวหลวงนะครับอันนี้จัดเป็นเครื่องยานะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลาเราบริโภคเข้าไปแล้วหรือรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีคุณสมบัติ ก็คือช่วยบำรุงหัวใจนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลา ดูแลสุขภาพนะครับเขาจะมีการปรับ พฤติกรรมในการบริโภคนะครับแล้วก็ปรับไอ้ตัวธาตุเจ้าเรือนทั้ง4ครับก็คือดินน้ำลมไฟนะครับซึ่งพอสูงอายุขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีปัญหาทางด้านเกี่ยวข้องกับ หัวใจ นะครับเขาก็จะเอาตัวบัวหลวงเนี่ยเกสรเนี่ยมาชงกับน้ำร้อนแล้วก็ดื่มเพื่อบำรุงหัวใจนะครับส่วนใบเนี่ยจะมีคุณสมบัตินอกจากจะใช้เป็นตัวห่ออาหารแล้วเนี่ยก็จะมีการใช้ใบบัวนะครับก็จะมาชงเหมือนกันก็จะมีคุณสมบัติในการควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นรากที่อยู่ส่วนใต้ดินเนี่ยนะครับก็จะมีคุณสมบัติก็คือเป็นยาเย็นนะครับอันนี้ก็คือแก้ไข้นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ประโยชน์ทางด้านเกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยมียาวนานแล้วก็มีการลองผิดลองถูกแล้วก็มีการบอกบันทึกต่อมาว่าส่วนไหนบ้างที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับถ้าเราไปสืบค้นข้อมูลในตำรับยาไทยนะครับจะเห็นได้ว่าในพิกัดยาครับก็คือเกสรเนี่ยเกสรบัวหลวงเนี่ยจะเป็นหนึ่งของเครื่องยาในเกสรทั้ง5ที่รับประทานแล้วเนี่ยสามารถที่จะป้องกันรักษาโรคได้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของบัวหลวงนะครับ
พิกัดบัวทั้ง5เป็นยาโบราณนะครับเช่นมีบัวอะไรบ้างมีบัวจงกนีบัวนิรบน นะแล้วก็บัว สัตบัน บัวสัตบุตร แล้วก็บัว มีลินจงจงกนีแล้วก็ นิรบน5อย่างเป็นพิกัดบัวทั้ง5เราใช้เป็นยาได้นะนั่นเป็นอาหารเป็นยาเป็นเครื่องนุ่งห่มกล่าวมาแล้วนะครับเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตไทย แล้วก็เป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยเช่นใช้ใบบัวมาตากแห้งมามุงหลังคา นะงั้นบัวมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคน ต่างประเทศก็ใช้เหมือนกันหมดนะครับ
การที่เอาส่วนต่างๆของบัวเนี่ยมาพัฒนาเป็นตำรับยาเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็เป็นตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านอุตสาหกรรมยาเนี่ยหรือทางด้านอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพเนี่ย จะมีส่วนผสมของบัวเนี่ยเป็นวัตถุดิบเยอะมากนะครับบัวสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยจะมีสารที่ออกฤทธิ์เนี่ย ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ปริมาณเนี่ย ที่แตกต่างกันนะครับเวลาเราเอาบัวมาใช้ประโยชน์ทางด้านสุขภาพเนี่ยเราควรที่จะพิจารณาหนึ่งก็คือสายพันธุ์ อันที่สองพิจารณาส่วนของบัวเราจะใช้ส่วนไหนดีเพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเวลาเอาพืช ตระกูลบัวเนี่ยมาใช้ประโยชน์เนี่ยสิ่งสำคัญต้องระลึกถึงว่ามันมีพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยปนเปื้อนไหมนะครับเพราะว่าเราต้องมั่นใจว่าขบวนการปลูกบัวของเราเนี่ยไม่มีการปนเปื้อนของพวกโลหะหนักหรือยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่มีโทษต่อสุขภาพนะครับ
ในบรรดาดอกไม้น้ำ นอกจากความโดดเด่นในด้านประวัติการปลูกที่มีมายาวนาน มีความสวยงามหลากหลายรูปแบบ กระทั่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ บัวยังผูกพันกับวิถีไทยในหลายมิติ บัวมิใช่มีแค่ความงามแห่งไม้น้ำ แต่บัวมีคุณค่าคู่การอนุรักษ์
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเป็นโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านได้ตรัสว่าปทุมธานีคือเมืองบัวนะ อยากให้ชาวปทุมนี่ปลูกบัวไม่ใช่จังหวัด ทางมหาลัยก็รับสนองพระราชดำริตั้งแต่ปี 2543 จัดตั้งมาในการรวบรวมเรื่องของการจัดกิจกรรมทั้งหมด7กิจกรรมด้วยกันอันแรกคือกิจกรรมรวบรวม สำรวจรวบรวมสายพันธุ์บัวทั้งบัวไทยและก็บัวต่างประเทศปัจจุบันนี้เรารวบรวมไว้ประมาณ300กว่าสายพันธุ์มีทั้งบัวที่ได้รับรางวัลระดับโลกมาไว้ด้วยอันนี้2ก็เรื่องของกิจกรรมปลูกรักษาการปลูกรักษาแล้วก็ปลูกไว้ในอ่างนะครับเพื่อรวบรวมสายพันธุ์ปลูกในสระในคูน้ำในมหาลัยอันที่3ในการกิจกรรมในเรื่องของการที่จะ เรียกว่าการใช้ประโยชน์จากบัวอันนี้เราก็มองในทุกด้านตั้งแต่ใต้ดินจนถึงส่วนที่เป็นดอกนะครับ มองเรื่องการใช้ประโยชน์ทั้งในอาหารและเป็นยานะทุกๆด้านอันต่อไปก็เรื่องของการที่จะวางแผนพัฒนาสายพันธุ์อันนี้เราก็มองในเรื่อง2ประเด็นคือเรื่องของบัวสวยงามและก็บัวที่ให้สารสำคัญเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่าในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆกิจกรรมต่อไปกิจกรรมเรื่องของการที่จะทำฐานข้อมูลสายพันธุ์บัวอันนี้เราก็มองในเชิงเป็นลักษณะของทำเว็บไซต์แล้วก็ทำเป็นหนังสือ และกิจกรรมต่อไปเรื่องการปลูกจิตสำนึกให้คนที่สนใจเรื่องบัวเข้ามาเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์เรานะครับทั้งในเรื่องของ ด้านของอาชีพและก็เรื่องขององค์ความรู้ต่างๆและกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมเรื่องของการกิจกรรมพิเศษส่งเสริมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอย่างวันนี้เรามาเรื่องของการทำสื่อก็เป็นการส่งเสริมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันนี้เรื่องกิจกรรมที่เราดำเนินการนะครับ
นาบัวเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่ สมัยโบราณแล้วนะครับตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ยจะมีหนองอยู่2หนองนะครับก็คือหนองพระคังนะครับกับหนองอีจูนะครับ สองแปลงเนี้ยก็จะมีคนทำนาบัวอยู่สองเจ้า ซึ่งได้เอาพันธุ์บัวเนี่ยมาจากปทุมนะฮะปลูกอยู่2เจ้านี่แหละครับแล้วต่อมาเนี่ย พอ2018นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์เนี่ย ให้กับสปก.หรือว่าสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินเนี่ยครับ มาทำการนะฮะจัดสรรที่ดินนะฮะแล้วก็แปลงที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็โดยใช้กองทุนของสปก.เนี่ยซื้อเพิ่มขึ้นมาโดยพระราชทานที่ดินของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ 1,000 กับ 9 ไร่ แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก700กว่าไร่นะครับพอซื้อเพิ่มขึ้นมาก็จัดสรรให้เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ทำการเกษตร ในนาบัว จะเป็นในบัวยุคที่ต่อจากที่ดินพระราชทานนะครับก็คือว่าเปลี่ยนจากบัวหลวงเป็นบัวฉัตรแล้วนะครับก็คือเป็นบัวฉัตร ตะบงกฎกับฉัตรบุตร แล้วก็บัวฉัตร 2,000 เนี่ยจะเป็นบัวที่ตลาดนิยมกว่าบัวหลวง เพราะว่าบัวหลวงเนี่ยเขาจะเป็นดอกแหลมๆแล้วก็ดอกรีบง่ายและไม่ทน แต่บัวฉัตรเนี่ยเขาจะทนนะฮะพอจะทนเสร็จลักษณะที่เนี่ยก็จะ ควบคุมด้วยระบบนิเวศโดยการน้ำสูงไม่เกิน 60 เซนแล้วน้ำก็จะสะอาดนะฮะ แล้วน้ำสูงไม่เกิน 60 เซนเนี่ยหมายความว่าถ้าน้อยกว่านี้ไม่ดีจากการจดบันทึกดอกเล็ก ดกแต่ไม่ใหญ่ ถ้ามากกว่า 60 เซนเนี่ย ใหญ่แต่ไม่ดก น้ำที่เหมาะกับการทำนาบัวเนี่ยประมาณ 60 เซนเนี่ยจะเป็นน้ำที่ บัวเนี่ยชอบมากเลย คือเขาขึ้นมาแล้ว เป็นเหมาะกับการเขาอยู่ เพราะน้ำลึกเหมือนกับเขาต้อง นำไหล ทะลึ่งขึ้นมายาว ก็ทำให้ดอกใหญ่แต่ไม่ดกนะฮะเสน่ห์ของนาบัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นต้นแบบของการทำเกษตรที่มีความสุขนะครับ เวลาที่คน โหยหาถึงชีวิตที่อยู่ติดกับกรุงแล้วมีความสุขใน พื้นที่ที่บรรยากาศดีๆ แล้วก็ไม่แพ้เขาใหญ่
ดอกบัวนอกจากจะเป็นดอกไม้ที่มีความงดงามแล้วนะครับ ยังมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ที่มีอยู่ในอารยธรรมโลกและวัฒนธรรมไทยครับ ดอกบัวเป็นมากกว่าดอกไม้ครับ แต่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และนี่คือสิ่งที่เราจะไปเรียนรู้กันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
ดอกบัวนอกจากจะเป็นดอกไม้ที่สำคัญของสังคมไทยแล้ว ดอกบัวยังมีความสำคัญต่ออารยธรรมโลกอีกด้วย จากหลักฐานพบว่า บัวเป็นพืชที่มีการกระจายพันธุ์อยู่ตามแหล่งน้ำเขตร้อน และเขตอบอุ่นทั่วโลกแทบทุกทวีป ตั้งแต่ทวีปเอเชีย อเมริกาเหนือและใต้ ออสเตรเลีย แอฟริกา รวมไปถึงประเทศที่อยู่ตามหมู่เกาะต่างๆภาพสัญลักษณ์ของดอกบัวได้ปรากฏขึ้นในอารยธรรมเก่าแก่ของโลกหลายแห่ง ทั้งอารยธรรมตะวันออกและอารยธรรมตะวันตก อาทิ อียิปต์ กรีก อินเดีย ซึ่งภาพสัญลักษณ์ของดอกบัวมีปรากฏในรูปของการเคารพบูชาตามคติความเชื่อ
สมัยโบราณนะครับ ก็มีการกล่าวขานและการมีการเก็บข้อมูลอย่างสมัยอียิปต์โบราณเนี่ย สมัยตูตันคาเมนเนี่ยเขาก็ใช้ดอกบัวบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับแต่เขาใช้ทั้งนั้นเขาใช้ในลุ่มแม่น้ำไนล์เขาใช้ดอกบัวเป็นดอกบัวบานกลางคืนสีขาว นะครับเขาจึงมีเรียกว่าทุกวันนี้เป็นชื่อศัพท์อียิปต์โลตัสนะครับแต่เป็นดอกบัวบานกลางคืนนะมันสมัยกล่าวถึงมา 4,000 ปีแล้วสมัยนั้นก็ใช้ดอกบัวบานคืนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดถึงพุทธประวัติเราก็ 2,600 ปีแล้ว 2568 นี่ก็ เข้าย่างเข้า 2,600 ปีก็ มีความเชื่อเรื่องของการประสูติพระพุทธองค์นะครับพระพุทธองค์ประสูติมาก็สามารถมีดอกบัวมารองรับเดินบนดอกบัว79อันนี้ก็เป็นความเชื่อพุทธประวัตินะหรือแม้แต่เรื่องของ ทางศาสนาพราหมณ์ศาสนา ฮินดูของอินเดีย ก็ใช้ดอกบัว ในบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าเราสืบสานมาเรื่องของพุทธประวัติก็มาแต่เรื่องของทางศรีลังกาศรีลังกานี่เขาใช้ดอกบัวผัน สีฟ้าสีม่วงบูชานะแต่ต่างกับคนพุทธเราใช้ดอกบัวหลวงเป็นหลักนะแต่ถ้าไปศรีลังกาเขาใช้เป็นดอกบัวผัน สีม่วงนะบูชาตัดดอกและบูชานะครับ ถ้าทางพม่ามาถัดจากอินเดียมาพม่ามาไทย มา กัมพูชามาสปป.ลาวแล้วก็มาเวียดนามเนี่ยก็ยังใช้ดอกบัวหลวงอยู่นะครับ อย่างเวียดนามก็ดอกไม้ประจำชาติเขาใช้เป็นดอกบัวหลวงนะครับอันนั้นก็เวียดนามก็จะมีความลงลึกในเรื่องของทางประเพณีวัฒนธรรมและก็ความศรัทธา ใช้ดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาติสมัยก่อนมีความเชื่อทาง พม่าก็มีความเชื่อว่าที่ทะเลสาบอินเลทางตอนเหนือเนี่ยเขามาเอาก้านบัว มาพันเป็นเส้นด้ายแล้วก็ทอเป็นผ้าชีวรถวายพระนะครับอันนี้อย่างของกัมพูชาก็มีความเชื่อกัมพูชาก็ฝรั่งเศสเป็นไม่ขึ้นของฝรั่งเศสก็เอามาทอเป็นเส้นด้ายแล้วทำเป็นผ้าเป็นผืนผ้า เป็นเรื่องของเทคไทเป็นเรื่องของสิ่งทอ
ตัวบัวครับเป็นพืชที่มีศักยภาพ แล้วก็เป็นพืชเนี่ยถ้าดูในตำรับยาของแต่ละประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถบอาเซียนนะครับ ก็จะมีการใช้ประโยชน์ของส่วนต่างๆของบัวเนี่ยในตำรับยานั้นนะครับ ตัวส่วนต่างๆของบัวเนี่ยก็จะมีการศึกษาวิจัยเนี่ยเชิงลึกกันเยอะนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ทางด้านสุขภาพได้จริงหรือไม่นะครับ อย่างเช่นของเกสรบัวหลวงเนี่ยก็จะมีการศึกษาสารตัวที่ออกฤทธิ์นะครับ เพราะว่าเกสรบัวหลวงเนี่ยมันมีสีเหลือง เวลาเราชงกับน้ำปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับประทานสารที่มีสีเหลืองตัวนี้ที่มีคุณสมบัติ เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคนแถบ เรียกว่า อาเซียนวันนี้ถ้าเราบัวที่เป็นอาหารเป็นเง่าเนาะบัวเป็นรากตอนนี้รากบัวเรานำเข้าจากจีนนะจีนเขามีองค์ความรู้เรื่องบัวหลวงนี่เก่งที่สุดถือว่าในระดับโลกเลยเขามีบัวให้เป็นอาหารเช่นบัวให้ฝัก คำว่าให้ฝักคือให้ฝักจะ เขาเรียกว่าเต็มเมล็ดเต็มฝักจะเยอะ เต็มฝักสองบัวที่ให้ฝักใหญ่ก็ได้เกสรเยอะได้เมล็ดเยอะสองบัวที่ให้เง่าตอนนี้จีนเขามีพัฒนาการบัวที่ให้เง่าใหญ่ๆถ้าเราเห็นซื้อขายตลาดบ้านเราก็เป็นเง่าเขาเท่า เข้าเท่าขาเราง่ายๆนะครับนั่นคือเขาปรับปรุงพันธุ์เพราะเขาส่งเสริมเพื่อเป็นอาหาร ที่บ้านเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันบ้านเราถ้าเป็นบัวทั่วๆไปบัวหลวงเนี่ยบ้านเราจะเง่าเราจะไม่ใหญ่แต่ยาว เง่าบัวรากบัวเราเนี่ย ใหญ่สุดประมาณมันก็ไม่เกินนิ้วครึ่ง ถ้าไปดูแถวบึงบรเพชรก็มีชาวบ้านขุดขายหน้าหนาวหน้าร้อนให้เขาขุดขายแล้วแต่บ้านเราไม่ยาวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ยาว ตอนนี้มีการแลกเปลี่ยนคือเอาเง่าบัวจีนที่มีใหญ่แต่สั้นถ้าเราดูเง่าบัวจีนมันจะใหญ่แต่สั้นๆนะป้องสั้นๆก็มีการเอาพันธุ์มาปรับปรุงพันธุ์ ผสมกับบ้านเราเพราะต้องการบ้านเราคือขนาดไม่ใหญ่แต่ยาวถ้าเราได้ทั้งใหญ่ทั้งยาวมันก็จะเพิ่มเรื่องของมูลค่าในการส่งเสริมเป็นพืช เรื่องอาหารนะครับสองในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์อย่างนี้เรามีเอาบัวจีนเข้ามา จีนเขามีเรื่องของกลีบดอกเขามีหลายสี แล้วก็จะมีการปรับปรุงพันธุ์บ้านเราให้มีความหลากหลายสีมากขึ้น ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะเห็นว่ามีการอย่างสถาบันวิจัยบัวสร้างอาหารก็ที่ราชมงคลตะวันออก ของดรน.รบชัยจันทร์ศิลป์นี่เขาก็ เน้นเรื่องของการที่จะสร้างเป็นพืชอาหาร ทดแทนเรื่องของนั้นพอได้อาหารเป็นได้เง่ามาก็พัฒนาเป็นแป้ง นะครับเขาไม่กินเป็นเง่าแล้วเอามาทำเป็นแป้งพอทำเป็นแป้งแล้วมันจะได้เรื่องของการทำเป็นอาหารได้หลากหลายขึ้น เมล็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเอาปรับปรุงพันธุ์ที่ได้เมล็ดฝักหนึ่งได้เมล็ดเยอะๆก็จะมาเป็นแป้งปัจจุบันนี้เราคณะวิศวกรรมศาสตร์เราก็มีการ พัฒนาเรื่องขององค์ความรู้ใช้เครื่องจักรเข้ามาเรื่องของ แทงดีนะตั้งแต่การกระเทาะฝักเอาเมล็ด ได้เมล็ดแล้วก็มาลอกเอาเปลือกออกนะใช้เครื่องจักรหมดแล้วก็ใช้เพื่อ มาชดเชยแรงงานคน แล้วก็เอาดีใช้เครื่องจักรแทงดีออก นะนี่ก็คือลักษณะการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยแรงงานคนมากขึ้น
เรื่องราวของดอกบัวนะครับถูกผูกพันไปกับคติความเชื่อครับที่สำคัญคือเชื่อมโยงระหว่างตั้งแต่เกิดจนตาย ดอกบัวถูกนำมาใช้เป็นยารักษา และนำไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมประติมากรรม สถาปัตยกรรมทำให้เราเห็นดอกบัวอยู่มากมายในประเทศไทยและอารยธรรมโลกครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ